ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี ของคุณแม่นะคะ ค่ะคุณแม่ก็มีงานเป็นผ้าไหมเกษตรอยู่ประจำนะคะเพราะว่า ไหมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ อันนี้ก็ลองไหมแท้ค่ะไหมเกษตรเนี่ยค่ะเป็นงานฝักหลอกขาวค่ะ เงางามมากค่ะเหลื่อมมากค่ะสวยมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะราคานี้เอื้อมมือถึงค่ะ สวยมากค่ะสีพัดเทลค่ะสีนี้นะคะ ค่ะพัดเทลกีบบัวค่ะมันจะออกโทนกีบบัวค่ะเหลื่อมเงามากค่ะ ค่ะเวลานุ่งเวลาใส่นะคะตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะ ค่ะป้ายเข้ามาด้านในแบบนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็พับม้วนลงแบบนี้ก็อยู่ค่ะคุณแม่ก็ทำได้แบบนี้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทตัดสำเร็จพร้อมใส่แต่ขอคุณแม่แถมไปทุกผืนค่ะเพราะว่าเราไม่รู้จักรอบเอวรอบไซส์ค่ะแต่ละคนค่ะแต่ว่าทำแบบนี้ง่ายคุณแม่ว่าง่ายค่ะ ค่ะช่างเขาทำออกมาง่ายมากค่ะ ค่ะเราก็ไป ค่ะ เอวของเราว่ารอบเอวเท่าไหร่เราก็ปักเข็มลงตรงนั้นค่ะคนถ้าลูกถ้าหลานทำไม่เป็น คุณแม่บ้านทุกคนจะจะรู้จักเข็มทุกคนนะคะเข็มเส้นได้ค่ะ ค่ะเพราะว่าเราเป็นแม่บ้านรุ่นก่อนก็มีแต่ ทำด้วยมือค่ะ เหมือนผ้าเราขาดเราแตกระปะเราก็ทำด้วยมือเอาเข็มทำด้วยมือกันเองนะคะคนสมัยเก่าค่ะ ค่ะทุกนี้พัฒนาการขึ้นแล้วก็เป็นจักรค่ะ ค่ะแล้วก็ให้บางทีก็ให้ช่างเขาติดให้ก็ได้ค่ะ ค่ะคุณแม่ไม่ติดค่ะคุณแม่พับม้วนลงแล้วก็คุณแม่ก็คาดเข็มขัดค่ะคุณแม่เอาแบบนี้แบบง่ายๆนะคะ ค่ะ งานไหมเกษตรค่ะ ขายดีมากค่ะช่วงนี้ค่ะไหมเกษตรจะขายดีนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเลิศหรูดูเด่นใส่ออกงานไหนก็เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะมันเป็นเงาเหลืองมากค่ะเหมือนกันกับผ้าไหมเลยค่ะรองไหมแท้ค่ะเขาเรียกว่าไหมเกษตรฝักหลอกขาวนะคะ ค่ะลายก็คือลายขอทะเลวนล้อมดอกลาวดีค่ะอันนี้สีดอกจำปานะคะสวยมากค่ะ ค่ะท่านไหนที่ชอบสีไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่เข้ามานะคะเพราะว่า คุณแม่ก็ ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ลูกค้าตลอดนะคะน้อมรับตอบนะคะเพราะว่าให้ลูกค้านี่ค่ะ ค่ะทักเข้ามาค่ะ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์โทรทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้นะคะ ค่ะเพราะว่ารุ่นเราก็บางท่านก็อาจจะไม่เป็นทางไลน์ค่ะลูกหลานเรามีค่ะวานลูกวานหลานบอกลูกหลานทักไลน์เข้ามา คุณแม่จะส่งภาพนิ่งให้ดูค่ะว่าตรงมันจะตรงปกกันไหมค่ะ เราซื้อของเราเป็นคนจ่ายเงินก็อยากเห็นภาพด้วยกันแล้วก็ ลายนี้ สีนี้ดอกแบบนี้ค่ะ ค่ะเราจะได้จัดของถูกใจลูกค้าทุกท่านนะคะ ค่ะนี้สีนี้สีกาแฟค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะออกกาแฟอม อมโอวัลตินนิดหนึ่งนะคะ อมอมค่ะ ค่ะสวยค่ะ ท่านไหนไม่ชอบสีแบบแป้นก็เลือกสีได้ค่ะ ราคาสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ เอาไปเป็นของขวัญของฝากก็ได้นะคะ ราคานี้พอเอื้อมมือถึงค่ะ ค่ะ ให้เพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราไปให้คุณยายคุณแม่ของเราก็เหมาะสมค่ะ ไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะ ผ้านิ่มค่ะ ผ้าสวยนะคะ ค่ะ ไม่หยาบแข็งนะคะ ค่ะ เป็นไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายค่ะ เป็นผ้าทอค่ะ ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาท ราคานี้เป็นราคาที่ลูกค้าพอเลือกพอหยิบพอจับนะคะ ค่ะ เอาไปเป็นของขวัญของฝากได้ค่ะ สองร้อยห้าสิบบาท สีนี้กลีบบัวสวยมากค่ะ ชมพู ชมพูอ่อนๆนุ่นๆนะคะ สวยนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างเต็มสองเมตรนะคะ ท่านไหนที่ตัวใหญ่ก็ป้ายตามตามคุณแม่ป้ายให้ดูนั่นแหละค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเอื้อมมือถึงนะคะ ค่ะ ราคานี้เป็นราคาที่เบาที่สุดค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทแม่บวรลักษณ์ผ้าไหม ผ้าไหมไอสวยนะคะ ค่ะไหมไอนี้ค่ะ ไหมเกษตรนะคะ สีนี้สีออกสีออกสีโทนนุดๆนิดหนึ่งนะคะ พัดเทลค่ะ สีเรื่อๆอ่อนๆค่ะ ร้อยดาวล้อมดอกลาวดีร้อยดาวล้อม ค่ะล้อมดอกบัวนะคะ สวยงามมากค่ะ เหมือนลายนพเก้าค่ะ ค่ะ สวยมากค่ะ หมายเลขค่ะ ดูหมายเลขนะคะ ถ้าทักมาค่ะ หมายเลขสิบสามค่ะ ออกพัดเทลค่ะ ออกออกโทนนิ่มๆค่ะ แบบติดเย็นๆตาค่ะ ออกโทนสีธรรมชาตินะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ สีนี้เป็นสีเขียวขี้ม้าค่ะ ค่ะ สวยค่ะ สีเขียวขี้ม้าค่ะ ค่ะ ค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้นะคะ หมายเลขแปดเขียวขี้ม้าค่ะ ค่ะ สวยค่ะ ท่านไหนที่ชอบโทนสีไหนก็ทักคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะ คุณแม่จัดตามลูกค้าทักค่ะ ค่ะ ไม่จกตาตรงปกไม่จกตาค่ะ ค่ะ แอดไลน์เข้ามาค่ะ คุณแม่จะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์นะคะ ค่ะ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์โทรค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันไอไอ <laughs> เคยขายไอไหมหนึ่งพันค่ะ นี่ก็สวยค่ะ สี ค่ะ สีเทาค่ะ ค่ะ หมายเลขยี่สิบนะคะ สีเทานะคะ สีเทาสีเงินค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ออกแบบนูดๆค่ะ พัดเทลค่ะ ส่วนมากเขาจะทำเป็นสีธรรมชาตินะคะ พวกนี้ค่ะ เขาเรียกว่าสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ สวยค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ คุณแม่จะดูเอาแต่เชิงพวกนี้ค่ะ สีเทาค่ะ ค่ะ และดอกก็มีดอกเหลืองดอกเขียวสลับขึ้นสีให้มันดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ เต็มสองเมตรนะคะ ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือไอผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ เจ้าเก่าต้นตำรับผ้าไหมสวยค่ะ ค่ะ ไหมอันนี้ค่ะ ไหมเกษตรนะคะ ค่ะ ไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะ ลูกค้าทักเข้ามาเยอะนะคะ ค่ะ เพราะว่าเคยเอาไปใช้แล้วค่ะ จิตใจมันนิ่มค่ะ มันไม่แข็งค่ะ มันไม่ใช่ตกสีนะคะ ผ้าพวกนี้ไม่ตกสีค่ะ เป็นผ้าพิไอไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายค่ะ ผ้าทอ ค่ะ ขายถูกมากเลยค่ะ ค่ะ รีบสั่งรีบจองนะคะ ช้าหมดก่อนนะคะ ค่ะ ขายดีค่ะ ขายดีค่ะ สีม่วงค่ะ โทนสีม่วงนะคะ ท่านไหนที่ชอบโทนสีไหนก็บอกคุณแม่เข้ามาค่ะ ค่ะ ลูกค้าเวลาทักคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะ บอกราคามาด้วยค่ะ บอกว่าไหมเกษตรค่ะ ส่วนมากโทรเข้ามาบอกว่าจองผืนนั้นจองผืนนี้ ค่ะ บางทีก็เราก็อยากทราบว่าจองมันมีหลายราคาค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ งานไหมเกษตรผืนนี้ก็เป็นสีเทานะคะ สีพัดเทลค่ะ สีธรรมชาติค่ะ ค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ สองร้อยห้าสิบบาท ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ เป็นเงาเหลื่อมมากค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็ค่ะ สวยนะคะ ใส่ออกบุญออกงานก็สวยเสริมบารมีให้กับตัวท่านค่ะ มันเงามันเหลื่อมนะคะ ดีกว่าใส่ผ้าถุงลายไทยไปออกงานออกบุญนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็ไหมเกษตรค่ะ ก็สวยเลิศหรูดูเด่นแล้วค่ะ อันนี้สี ผืนนี้สีเทาค่ะ ค่ะ เป็นลายร้อยดาวค่ะ สีเทานะคะ ค่ะ เงางามมากค่ะ ไม่ตกสีนะคะ เป็นผ้าทอค่ะ ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะ ค่ะ กำลังมาแรงค่ะ ยอดฮิตติดอันดับเลยค่ะ ผ้าไหมเกษตรนี่ค่ะ ค่ะ เศรษฐกิจของเราบ้านเมืองของเราแบบนี้ก็อยู่ในสภาพแบบว่าเศรษฐกิจไม่ดีค่ะ ค่ะ เศรษฐกิจไม่ฟู เศรษฐกิจไม่เรืองไม่รุ่งค่ะ เศรษฐกิจแบบอยู่นิ่งตัวตายตัวเลยค่ะ ตรงไหนก็โอดโอยกันหมดค่ะ พวกแม่ค้าขายของค่ะ ค่ะ หันมาค่ะ เอาใช้ไหมเกษตรนะคะ อันนี้สีกาแฟค่ะ ค่ะ มาใช้ไหมเกษตรกันก่อนค่ะ ไหมเกษตรนี่สวยค่ะ นิ่มมากค่ะ ค่ะ เห็นไหมมันนิ่มค่ะ ค่ะ ค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ นิ่มค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ ไหมเกษตรค่ะ สวยมากค่ะ สีกาแฟนะคะ ค่ะ ท่านไหนชอบสีออกโทนทึบๆก็แกล้งคุณแม่เข้ามาค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสีนี้ก็เป็นสีเขียวไพรนะคะผืนนี้เขียวไพรค่ะ ค่ะเป็นเขียวไพรนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะเขียวไพรค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะสีเขียวไพรนะคะ ค่ะ สวยค่ะค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างเต็มสองเมตรนะคะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะเขียวไพรสวยมากค่ะ ลายดอกกระเจียวนะคะเหมือนของแท้ได้เลยค่ะ ค่ะเพราะว่าเขาจะ เอาพวกที่ผ้าไหมตัวจริงนี่แหละ ค่ะเขาจะลอกลายจากผ้าไหมตัวจริงมาเป็นไหมเกษตรค่ะ ค่ะมาทำไหมเกษตรสวยค่ะพัฒนาการค่ะคนทุกวันนี้ค่ะเขาฉลาดค่ะฉลาดมากค่ะ เขาจะเอาลายที่มัดผ้าไหมมัดหมี่ตัวจริงค่ะมาเป็นค่ะมาทำไหมเกษตรนะคะ อันนี้ก็หมักหมักโคนค่ะผ้าฝ้ายหมักโคนช่วงนี้สีออกไม่ค่อยเยอะคุณแม่ก็เลยไม่ค่อยทักเอามาค่ะหมักโคนจะแพงกว่าห้าสิบบาทนะคะสามร้อยบาทนะคะค่ะนิ่มมากค่ะลายค่ะยกขีดค่ะพวกผ้าพวกนี้มันจะแพงอยู่ที่ยกขีดนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าผ้าฝ้ายหมักโคนค่ะ ยกขีดลายลูกแก้วค่ะสามร้อยบาทนะคะนิ่มมากค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากให้กับคุณยายคุณย่าของเราก็เหมาะสมนะคะผ้าพวกนี้ค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะผ้าไหมก็สวยเหมือนกันค่ะแต่ว่าบางท่านก็ ทุกวันนี้หาเงินยากค่ะใส่ผ้าไหมเกษตรแล้วก็ผ้าฝ้ายหมักโคนไปออกการออกงานก่อนนะคะ ค่ะมีไหมไอ้ผ้าฝ้ายหมักโคนเหลืออยู่สามผืนค่ะ ค่ะคุณแม่ส่งภาพให้คุณแม่ดูแล้วค่ะมันลายไม่ค่อยโอเคคุณแม่เลยไม่ทักเอาค่ะ คุณแม่ก็ซื้อของทางอันนี้เหมือนกันค่ะคุณแม่ไม่เคยได้ไปเลือกค่ะ เถ้าแก่ก็ส่งไลน์มาให้แม่เลือกค่ะคุณแม่ก็เลือกเอาแล้วก็โอนเงินค่ะเหมือนกันนี่แหละค่ะ ค่ะโอนเงินเขาก็ส่งของให้ค่ะอันนี้ลายราชวัตรค่ะ ค่ะเป็นไหมกับไอ้พื้นนี้ค่ะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะสวยนะคะนิ่มมากค่ะค่ะฝ้ายหมักโคนค่ะไม่ตกสีค่ะพวกนี้ค่ะสีไม่ออกนะคะค่ะเป็นผ้า ค่ะไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายเป็นผ้าทอค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่าต้นตำรับผ้าไหม สวยสุรินทร์นะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะราคาอยู่ที่ สามร้อยบาทนะคะไหมอันนี้ค่ะผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะค่ะคุณแม่จะอยู่ในคลิปเดียวกันกับผ้า ไผ่ผ้าไหมเกษตรค่ะอันนี้ลายลูกแก้วค่ะยกขีดลายลูกแก้วนะคะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงค่ะนิ่มมากค่ะใส่สบายนะคะ ค่ะไม่แข็งไม่หยาบไม่กระด้างไม่ตกสีค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าผ้าฝ้ายหมักโคนค่ะอยู่ในชุดของผ้าไหมเกษตรสามผืนนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ